นี่วันนี้เราอยู่ที่นาเกลือนะทุกคน นี่เลย วันนี้เรามาช็อป อะไรนะ เราชนะ เราชนะ สองคนก็ 4,000 อ่ะ เดี๋ยวเรามาช็อปกัน อันนี้ก็ซื้อของในตลาดนาเกลือข้างหลังเนาะ แล้วเราก็มา จะมีบริการย่างให้นะทุกคน โลละ 30 บาท ประมาณนั้น โลละ 30 เดี๋ยวเราให้พี่เขานึ่งปู นึ่งปูอยู่ อันนี้ก็ของลูกค้าคนอื่น ย่าง ค่าบริการก็โลละ 30 บาท เราไม่ต้องไปเสียเวลาทำที่บ้านเนาะ
ย่างทุกอย่าง ย่างนึ่ง
30 บาท จ่ายไป 2 กิโล 60
นะ สวัสดี
ขายดีนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ลูกค้าเยอะ ไม่ขาดสาย อันนี้ก็เป็นที่ทำการชุมชนลานโพธิ์นะทุกคน ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นทะเล นี่ก็จะเป็นผู้คนที่นั่งรออาหารตอนที่เขาย่างอยู่นี่เนาะ แต่เราจะไม่นั่ง เราจะยืนดู ก็ได้นะ 50 บาท อันนี้หอย เราก็รอหอยอย่างเดียว กุ้งที่นี่เนี่ย กุ้งเนี่ย เมื่อที่ตลาดนู้นน่ะ โล 208 300 ที่เท่าไหร่ไม่รู้ ไม่ได้เห็นเลยเมื่อกี้ นี้เราซื้อหอยมา หอยหวาน กิโลละ 90 บาทนะ ดูนกเหรอ ดูนกก็เปล่า นกในโทรศัพท์
เออ
เสียงลาย เสียงลายที่เขาชะเง้อหานกเลย กุ้งไม่สด
ไม่สด
มาที่นี่นี่ต้องกินกุ้งสด
เออ มาตังค์เขาแล้ว
มาถึงที่ถ้าไม่ได้ของสดนี่ กิโล 90 บาท เขาก็จะมาวาง
อาใส่เข้าฟ้าแล้วก็แม่เฒ่าก็ยังช่วย